สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction รายการ Little Big World with Pond Phuwin EP 2 จ้า
ต่อกันเลย
ต่อกันเลย
มาต่อเนื่องเขาอยากดู
อยากดูต่อนะคะ ไปดู EP 2 กันดีกว่า ล่องแก่งครั้งนี้มีคนหน้าเหวออ่ะเราลงจากดอย ไปเล่นล่องแก่งต่อ
ใช่
นะคะ ไปดูความน่ารักกันอีกครั้งหนึ่งกับพวกเราจ้า แต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ ให้เราด้วยนะครับ ฝาก Membership ด้วยนะ ได้ดูคลิปก่อนใครกันพิเศษมากมายรออยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้า และยังมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับผม
ครับผม
ไปดูกันเลย Present โอ้ย
เอ็นดู
สวยมาก
โอ้โห
เก่ง
เก่งกึด
ออกว่าอะไรกึด
กึด
นี่เป็นคนไม่ชอบเล่นอะไรแบบนี้เลย
นี่ที่เชียงใหม่
สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งครับกับรายการ
Little Big World
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่แก่งกึ๊ดนะครับ
แก่งกึ๊ด
ก็คือแม่น้ำแม่แตงนะครับ
เชียงใหม่
ที่เชียงใหม่อยู่
ถ้าขึ้นไปข้างบนอีกประมาณ 4 กิโลเมตร ก็จะเป็นห้วยลูกกักที่เราเพิ่งไปกันมา
ใช่ใช่
อันนี้ลงมาข้างล่างก็จะเป็นแม่น้ำแม่แตง
ก็รอคอยวันนี้มาสักพักเหมือนกันนะ เพราะว่า
ตั้งแต่เขารู้ว่าเขาล่องแก่งนะเขาถามหาทุกวันเลยว่าไปล่องแก่งได้ยัง
คือผมเป็นคนชอบเล่นอะไรที่มันเกี่ยวกับน้ำไง เราอะเคยมีโอกาสได้ล่องแก่งนะแต่ไม่ใช่แบบนี้ เคยไปที่สวนสยาม
คนละแบบเลยอะลูก
คงจะเป็นของจริง
ถามก่อนเคยเล่นล่องแก่งแบบนี้ไหม
ไม่เคยครับครั้งแรก
เป็นนครนายก
แล้วรู้สึกไง
นี่รู้สึกว่ามันก็จะเป็น feel เหมือนแบบว่าเวลาลงสไลเดอร์
มันมีที่การ
แบบโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
จริงๆไม่กลัวเลยใช่ไหม
ตอนนี้ยังไม่กลัวฮะ
ผมเล่นตอนม.1 ม.2
ก็หลายปี
ไปกาญจนบุรีกับพ่อแม่ไปทัศนศึกษากับเพื่อนอะไรแบบเนี้ย
เนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่เดี๋ยววันนี้คุณจะได้เล่นอีกรอบหนึงรับรองว่าสนุกแน่นอน
แต่ว่าแอบกลัวอย่างหนึ่งนะ
กลัวอะไรฮะ
โขดหินพวกเนี้ยเห็นแบบน้ำที่มันมีแบบช่วงที่มันกระชากช่วงที่มันอะไรแบบ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ใหญ่
พวกเราเซียนเซียนเรื่องการแหกปากครับ
ๆซึ่งแน่นอนนะครับกิจกรรมแบบเนี้ยมันจะต้องมีขั้นตอนของมันเพื่อให้คนเล่นปลอดภัยดังนั้นตอนนี้เนี่ยกัปตันเรือเรารออยู่แล้วแล้วก็พร้อมที่จะอธิบายให้เราฟังว่ามีกฎอะไรบ้างไป
Let's go
ไปครับผม ตอนน้ำรุนเชี่ยวอะไรแบบน้ำขุ่นอะน้ำป่า
น้ำป่า
น้ำป่า
น้ำป่าผสมดิน
น้ำแบบน้ำที่ลงมาจากเขา
ใช่
ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปยังจุดสตาร์ทกันนะฮะจุดเริ่มต้นของความมัน
ใช่ซึ่งตอนแรกได้ข่าวเขามีแบบ3กิโล6กิโล10กิโลใช่ไหมครับแต่เขาบอกว่า5-6กิโลน่าจะประมาณ 45 นาทีครึ่งชั่วโมงไม่เกิน
รู้หรือเปล่าว่าคนส่วนใหญ่แล้วที่เขาไปเล่นล่องแก่งกันอะเขาจะไม่เล่นกันหน้าฝนนะช่วงหน้าฝนเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เหมือนกับว่ากระแสน้ำมันแรงอะไรอย่างเงี้ย
น่ากลัวอยู่นะ
ใช่น่าสนใจน่าสนใจและคือเมื่อเช้านี้ฝนเพิ่งตกไปด้วย
ตกหนักด้วย
ตกหนักด้วย
เมื่อเช้าฝนตกหนักน้ำก็เลยแบบ
พร้อมแล้วตอนเนี้ย
น้ำขุ่น
ใช่
พร้อมที่จะขึ้น
โอ้ย
และแล้วนะครับท่านผู้ชมเราก็มาถึงจุดเริ่มต้นแห่งความมัน
เรือมีสองแบบมีเรือยางแล้วมีคายักไง
เนี่ยพี่เขากำลังปั๊มลมอยู่นี่ดูแรงฟิตเนสแรงฟิตเนส โอ้โห ปั๊มปั๊มแรงมาก
อ๋อคือสิ่งที่ต้องจับไว้ตลอดเวลาคืออันนี้
ใช่
อันนี้แล้วก็จับเชือก
ครับ
หยุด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 หนึ่ง
จับเชือกกดพายลงนิดนึงโอเคคำสั่งที่สองพาย
ใช่
แรงแรง โน้มตัว
ลงตัว
โอ้ย
ดูอะ
คิมิโนโตะ
นั่งลง
จับเชือกจับเชือก
กลับขึ้น
กระโดดดึง
เพิ่มเติมขยม
ขยม
เอาไว้ใช้ทำอะไรอ่ะพี่
เวลาเรือติดหิน
อ๋อ
จะสั่งขยมให้เรือมันขยับ
งั้นเด็กน้อยไม่น่าจะได้
ตอนนี้เริ่มรู้สึกตื่นเต้นแล้วโอ้
อันตรายครับเด็ก
เหมือนกับเรานั่งชิวๆแล้วเราก็โอ๊ยนั่งชมแบบธรรมชาติ
จะบอกว่าอย่าพิเรนนะ
พิเรนใช่
ที่สำคัญนะ ความปลอดภัยของพวกเราเอง
ถูกต้องครับ
พี่เขาและคำสั่งพี่เขานะถ้าไม่ทำตามก็ไม่ปลอดภัยนะเรียกสติอีกทีหนึ่ง
รู้จักสติกลับมาเลย
มีสติหน่อย
มีสติหน่อยคุณที
ชื่อรายการเรา Little Big World with Pond
ครับเปิดโลกไป
Go Let's go
ไปทางไหนหรอ
เอ็นดู
โอ้โห
คุณพี่เขาต้องแบบชำนาญมาก
ใช่
แล้วมีคุณพี่เขาแค่คนเดียวอ่ะเนอะปะ
ที่เหลือก็เป็นแบบทีมเรา
ใช่
โอ้โห น้ำแรงอยู่นะทุกคน
คุณนะคะ
น่ากลัว ตอนนี้คือทุกคนชิว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไอ้น้ำลึกป่ะพี่
โดดไปก็หายจ้อย
หายจ้อย
เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าจับไหมจับไหมเฮ้ยความแน่
จริงๆเราสามารถเลือกคนไหนก็ได้ที่ตก
เสร็จ
ๆ
เฮ้ยช้าง
บายบายช้างไปแล้ว
โอ้
ทีมงานกรี๊ด
พี่เขาทำนานมาก
ไปไป
ยังไม่ได้เข้าแกงใหญ่เลยแกงใหญ่ที่เดียวจะมีสองแกงที่อันตรายกับความค่อนข้างดี
เราก็ได้ดื่มกับธรรมชาติอย่างเต็มรูปแบบนะครับ โดยมีพี่คนข้างหลังที่ไม้ เป็นคนพายเรือครับแล้วพี่เขาก็ได้บอกว่าเมื่อกี้นี้แค่เริ่มต้นเท่านั้น เป็นไงครับแค่เริ่มต้นแค่เริ่มต้นก็สนุกแล้วครับเมื่อกี้กล้องอย่างจะผมจะบอกว่าพี่ผมยังไม่อยากลงผมไม่อยากลงผมปล่อยแล้วผมก็จับผมก็จับผมปล่อย
ยังไม่อยากนี่คืออะไรยังไม่อยาก
ลงไม่อยากลง
กันแรกเองใจเย็น
โอเคไป
เออ
ไป
เคยได้ยินเพลงอะไรนี่ป่ะพี่เพลงพวกโจรสลัดอะที่มัน ดังอยู่ใน TikTok
อะไรภูวินไหน
ซุมเล่หรือว่าอะไรมันคำอะไรสักอย่างมันคำไม่ได้ดำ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 
โอ้
Good to see
จับนี่จับนี่
โอ้ย
ไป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 
เรือบอม
เชียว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 
โอ้
เชียวเชียว
นั่งลง เอ็นดู
อ๋อ
พี่ปอน มันแรงอยู่เนาะ
แรงอยู่ดิ
ติดใจเหรอติดใจเหรอ
สนุกสนุกโอเค
Oh no.
เหมือนจะจมเรือลงไปเลยอ่ะ
อ๋อ
พี่เขาแกล้ง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
กลับขึ้น
กลับขึ้น น้ำเต็มเรือเลย
เมื่อกี้จะบอกเมื่อกี้คือรู้สึกสนุกมาก
น้องตัว โอ้น้ำแรงมาก ชอบเสียงทีมงาน
ทีมงานก็คือไม่ ไปผ่าน
รถตัวอยู่นี่
ไม่พายแล้วสนุกแล้วไม่พายแล้ว
หุยแรงมาก ไม่ได้เลยเตยไปเล่นอันนี้ไม่ได้แน่นอน
แรง
คือถ้าไปก็คือทำอะไรไม่ได้เท่านั้นขอนั่งเกาะอยู่เฉยๆดูดิมันเหวี่ยงมากเลยอ่ะ
ทีมงานน่าสงสาร โอ้โห
ไปแรง
ว้ายว้ายว้าย
โอ้ยพี่ผู้หญิงคือไม่ไหว
แรงมากโอ๊ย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 
โอ้
มันล่วงได้นะเมื่อกี้เสียใจอ่ะผมนี่ได้ฝั่งขวาล่วงอ่ะ
แหมไม่ต้องพูดไม่ใช่ของตัวเอง
น้ำปลาไหลหลากมาก
จริงจริงนะ
เป็นไงบ้างรู้สึกไงได้ลองกัน
สนุกครับแต่รู้สึกว่าอยากเล่นต่อ
มีคนหน้าเหวอนะ
โอเค
อยากเล่นอีกรอบ
นะเหวอ
ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถมาที่คำปันลาฟติ้งได้เลยนะครับผมอาจจะไม่เจอพี่เขาแต่ว่ารับรองว่าทีมงานทุกคนคุณภาพครับ
สนุกจริงๆครับผมมันยิ่งใหญ่มาก เพราะว่าจังหวะเมื่อกี้ผมก็จ้วงเอาจ้วงเอาแบบว่า ไปมาคือแบบพี่เขาบอกว่าไป
พาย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 
ไปไป ลุยกันต่อ
เจอกันตรงผ่านครับ
เจอกันทุกคนครับ
ไปไหนต่อครับ
ลุยกันต่อเลยครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่น้ำตกตะโก
หลังจากเราเล่นล่องแก่งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กำลังจะเดินทางปิดท้ายด้วยน้ำตกนะครับแล้วคือที่สำคัญเขาบอกว่าเราต้องเดินไป15 นาทีครับคุณภู
อ่ะตอนนี้เรานั่งรถถึงแล้วนี่เราต้องเดินต่ออีก15 นาที
ใช่โอเคปะ
เฮ้ยทางมันแคบนะแบบทางเล็กกระจิ๋วนึง
แต่วันนี้เรากำลังเดินขึ้นมาเนี่ยเอาเรื่องเหมือนกันนะ นี่ฮะ
เก๋ชิวๆไม่เท่าไหร่โอ้ ไปดูทาง
เออดีโหดอยู่นะแต่เราใส่รองเท้าแตะไปแบบลื่นๆนิดๆปะ
เฮ้ยบอลขึ้นมา
ผมเดินไกลเหมือนเดินทางไกล
เฮ้ยยังไม่ไกลมากโอเคอยู่เฮ้ยสวยเลยเนี่ย เราต้องข้ามไปแล้วเดี๋ยวข้างหน้ามีเชือกด้วย
ครับ
ต้องไปอีกปะ เฮ้ยสวยอะ
โอ้โอ้
โอ้ลื่นลื่นลื่น
โห
ปีน
ทางลำบากเหมือนกัน
จริง
ด้วยความที่เมื่อเช้าฝนตกน้ำมันเลยขุ่น
เนิมน้ำแบบไหลลงมา
เดินไม่ถึง15
เลยเป็น
นาที
ไม่ถึงไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึง
ผมรู้สึกเหมือนเดินมาครึ่งชั่วโมงเลยครับ
ไม่เดินแค่แบบประมาณ10 นาที
คือเราได้แบบว่าเดินทางมาเพื่อชมธรรมชาตินะซึ่งบอกเลยว่าสวยมาก
เมื่อกี้พี่เขามีการสไลเดอร์ลงมา
ๆให้ดูใช่
คุณเนี่ยสนใจลองไหม
ก็สนใจแต่ว่าแบบมันอาจจะเจ็บตัวได้ไง
เดี๋ยวขอดูพี่เขาได้อีกรอบก่อนเดี๋ยวค่อยลอง
ได้
พี่ไม้พี่ไม้สาธิตได้หน่อยได้ไหมเฮ้ยนี่มีตัวจริงเลย แต่ว่าสำหรับใครที่บอกว่าเฮ้ยน้ำทำไมมันขุ่นไม่ใช่นะครับ
เป็นน้ำ
เป็นธรรมชาติเป็นน้ำจากภูเขาแต่ว่าด้วยความที่ว่าเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ย
ใช่
มันจะตะกุยดินขึ้นมาด้วย
พี่ไม้พร้อมไหม
โอ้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 
ตุบ หายไปเลย
มันจะลึกไหมอ่ะ
หายไปเลยนะมิ้นหายไปเลยนะ
อยู่นี่เอง
อะไรคืออะไร
โอ้ยโอ้ย
น้ำเข้าหู
น้ำเข้าหู ต้องลองใช่ไหมงั้นเดี๋ยวผมขึ้นไปได้ปะ
เออเด็กมันอยากลอง
ผมไม่ลองได้ปะเออกลัวความสูงอะถ้าภูวินเล่นแล้วแบบผมแบบเป็นกำลังใจให้เลย
เชียร์เก่ง
ครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับภูวินกำลังอาสาที่จะขึ้นไปลองนะครับแต่ประเด็นคือจะผ่านทางเดินขึ้นไปได้แบบไหนภูวินไม่ต้องรีบทุกคนรอเดียวอยู่สูงนะพูดไปเล่นไปเฮ้ยผมแบบรู้สึกแบบลุ้นแทนน้องเลยตอนเนี้ย
และสไลเดอร์แบบดิ่ง
2 เมตรนะภูวินจะไหวไหมก็ต้อง
แล้วล่องเป็นร่องน้ำเล็กๆอ่ะ
เชื่อมั่นในตัวน้อง
ไหลลงมา
ตื่นเต้นนะตื่นเต้น
ไปไหนตั้งแต่ตรงนั้น
เอ้ยนี่สูงอยู่นะพอขึ้นไปอยู่ข้างบนอะ
ใช่
ว้าย
จังหวะที่ผมรู้สึกเสียวอ่ะเสียวแทน
สนุก
คุณเก่งมากนาย
ชอบ
ยอดเยี่ยมเลย สไลด์สองรอบ
พี่บอลเราเรื่องนี้
จอยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่ได้สนุกสนุกรู้สึกยังไงมันความรู้สึกตอนกำลังจะลงอ่ะ
สนุกดีครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยเล่นได้ไม่ได้น่ากลัวอะไร
เล่นได้
จริงลองไหมแล้วแต่ไม่ได้กดดัน
กลัวความสูงอ่ะ
เอาเล็ก
ไม่ต้อง
โอเคผมให้กำลังใจคุณแล้วกันนะ
สนุก
เดี๋ยวเดี๋ยวติดหัวไปเลย
โอ้ย
หัวโอเคผมเห็นหน้าคุณแบบ
แต่ว่าพอลงมาแล้วเอ้ยโอเคเลยสนุกเลย
สนุกเลย
ตอนแรกกลัวว่าลงไปแล้วจะเจอหินแต่ว่าไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าน้ำมันลึกแบบคิดสภาพเหมือนเราไปโดดผาที่แบบโรงแรมสระว่ายน้ำโรงแรมอะไรประมาณนี้ลึกแบบนั้นเลย
อ๋อน่าจะเป็นแบบ
แสดงว่าตรงนั้นมันคงเป็นรุบลงไปพอดี
ลงไปอ่ะ
โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับคุณภูวิน
ใช่ สนุกมากทริปเชียงใหม่นี้สนุกมากๆเลย
สนุกมากใช่ สนุกมากคือเพิ่งมาเชียงใหม่ครั้งแรกเนาะได้มาลองแบบว่าเปิดประสบการณ์ทำกิจกรรมแล้วน้ำเย็นเราก็ได้มาเล่นล่องแก่งกันเพราะปกติแล้วผมจะไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ลุยแบบนี้เท่าไหร่
ผมไม่เคยสไลด์แบบน้ำตกแบบนี้เลยนะ คือผมจำได้ผมเคยสไลด์น้ำตกตอนเด็กๆ ซึ่งมันเป็นสไลด์ได้แบบเนี้ยแค่เนี้ยก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ แวะมาได้เลยเชียงใหม่
หลายๆคนอาจจะคิดว่าแบบเชียงใหม่แบบไม่รู้จะทำอะไรดีเนี่ยผมแนะนำเลยไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมพายเรือคายักล่องแก่งหรือแบบว่าเดินทางมาน้ำตกก็ได้
ใช่ ใครที่บอกว่าเอ้ยไปดอยบ่อยแล้วไปวัดบ่อยแล้ว มาแบบนี้บ้าง ผมเชื่อว่าจะได้อีกประสบการณ์หนึ่ง
เออไม่ได้ไปนานแล้วนะ
จริงๆแล้วเนี่ยที่เนี่ยเขามี
ล่าสุดคือเอราวัณ
zipline ATV ด้วยที่ผมแอบไปถามเขามาดังนั้นใคร
ใครเอายาไดร์เป่าผม
อิจรินเอาอะไรพอผมไป
สนใจเนี่ยก็สามารถมาติดต่อเขาได้แล้วก็มาได้นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ เวลามาเที่ยวแบบนี้เนี่ยก็คือความปลอดภัยของตัวเอง
ถูกต้อง
แต่
ครับ
ครับผม
มึงขึ้นกับกูขึ้นไปชั้นไหนปะวะ
เวลามาเนี่ยควรมาผู้เชี่ยวชาญอย่างเช่นวันนี้เรามีพี่ไม้มาอยู่ด้วย
ก็ไปด้วยกันทั้งหมดมั้ง
ไม่มันมีคนที่เพื่อนไม่เดินขึ้นไปชั้นแบบ
คนเชี่ยวชาญพาเที่ยวพาทัวร์นะครับผมและรับรองสนุกแน่นอน
จำไม่ได้ละ
วันนี้รู้สึกไง
วันนี้ผมรู้สึกว่ามันครบรสเหมือนกันนะตั้งแต่ตอนที่เล่นล่องแก่งแล้วก็เหมือนแบบว่าได้มาทำกิจกรรมที่ไม่ได้ทำนานก็เดินทางขึ้นมาได้เห็นแบบความสวยงามของธรรมชาติ
แต่ผมว่าแตกต่างจาก EP 1 มากเลยนะ แต่วันนี้คือแบบ adventure สุดฤทธิ์แต่สำหรับ EP 3 เราก็ยังไม่ได้คิดกันเนาะว่าทำอะไร อยากให้ดูคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากให้ไปไหน เรามีทริปภูเขาเรามีทริปทะเลนะ
ทริปทะเลอ่ะน่าสนใจ
เออทริปต่างประเทศไหม
ทริปต่างประเทศ
อืม
ยังไงก็ฝากรายการ Little Big World with Pond Phuwin นะครับทุกศุกร์เว้นศุกร์นะครับ
เวลา6โมงเย็นทาง YouTube Channel ของ GMMTV นะครับผม
คลิปหน้าเราจะไปไหนก็รอติดตามกันนะครับ
ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกอย่างเลยนะครับ
เย้
เจอกัน EP หน้า บ๊ายบาย
เจอกัน EP หน้าบ๊ายบาย
ขึ้นไว้เลยเดี๋ยวขอลงน้ำ
มึงเอารองเท้า
สไลเดอร์เด็ก
จะเลยเลิกเด็ก
เออเด็ก
หนาวหนาว
อ้าย พาพี่บอลไปแล้ว
น้ำเย็น น้ำเย็นน้ำเย็น
พี่บอลกลัวพี่บอลกลัว
อุ้มอุ้มพี่ปอน
เปลี่ยนบทบาทเปลี่ยนบทบาท
น่ารักอ่ะ
ชอบอะไรแบบเนี้ยเนาะ
สนุกครับนี่นะหาดูไหม
แบบเป็นเด็กในเมืองแบบ
นี่คือ คนที่ผมต้องดูแลนะฮะ
city boy อ่ะ
สรุปใครดูแลใครกันเนี่ย
พอได้เล่นแล้วก็แบบน่ารักอ่ะ
สรุปใครดูแลใครเนี่ย
เออ
เอ็นดู
จบไปแล้วครับผมทุกคน EP 2จ้าเที่ยวน้ำต
เอ
ใช
ก
่
โหไม่ได้ไปเที่ยวน้ำตกนานมากเมื่อกี้ที่คุยกันก็คือล่าสุดเลยก็คือเราสองคนไปเที่ยวเอราวัณกันกับ
มาก เอราวัณ น่าจะตอนเรียนจบม.6
ไม่ อยู่มหาลัยแล้วขับรถไปกาญจนบุรีค่ะ
อะไรแล้วเหรอ รถกูปะ
รถมึงค่ะ CRV คันเก่าค่ะ
มึง
CRV คันเก่าค่ะ
กี่ กี่คนวะกูรู้สึกว่าหลายคนมากมึง
ไม่มีกูมึงจลินแล้วก็
จารินอีเฟอร์
อีเฟิร์นหรืออีปออีเฟิร์น
อีเฟิร์นมันเดินขึ้นไปชั้นบนกับกูแล้วพวกมึงก็เล่นกันอยู่ชั้นล่าง
เออ
ไปกันสี่คนเหรอ
ไปกันสี่คนและคือแบบอีจลินก็คือเอาไดร์เป่าผมไป
ก็ผมไป
แต่ว่ามันไม่มีที่เสียบ
ไม่มีที่เสีย
แล้วกูต้องแบก แล้วพอเสร็จจากน้ำตกโบก็ไปกินส้มตำคืออร่อยมาก
ตรงไหนวะ
หน้าข้าง
เวลา
ข้าง
หน้า
เวลาเล่นอะไรเหนื่อยๆเนาะเวลาได้กินอะไรแล้วมันจะแบบ
ล่าง ส้มตำกับไก่ย่าง
ส้มตำไก่ย่างจริง
happy ฟิน เนี่ยรู้สึกว่าแบบดีนะปอนด์ภูวินพาให้เราไปเห็นเชียงใหม่ในแบบที่เราก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเพราะว่าเวลาเราไปเชียงใหม่อะเราไม่ได้ไปเที่ยวอะไรแบบนี้เลย
จริง เราก็จะไปแบบ
ก็ไปที่เดิมๆไปวัดไป
เออในเมืองหรือว่า
อยู่ใน
ตลาด
ดอยแบบ
เมือง
ดอย mass mass อะไรอย่างเงี้ย
เออแบบอินทนนท์สุเทพอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่เป็นแบบ
ใช่
ดอยที่ส่วนใหญ่ไปกันอะไรอย่างเงี้ยอะอย่าง
ใช่หรือจะใช้ชีวิตในเมืองนิมมานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ EP 1เงี้ยห้วยกุบกับก็คือไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย แล้วก็แบบไม่รู้เลยเนาะว่าแบบมีก็น้องเหมือนพาไปให้เราเห็น Little Big World จริงๆ แล้วก็อย่างอันเนี้ยก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเชียงใหม่ก็มีเล่นล่องแก่ง
ใช่ มีร้องแก่ด้วยจริงๆแบบนครนายก
นายก
เออนี่นึกถึงแต่แบบกาญจนบุรีแต่เคยเล่นสมัยแบบเด็กๆ
กาญจนบุรีอะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วก็แบบกาญจนบุรีแล้วก็รู้สึกว่า เออ มันไม่ใช่ทางของเราเลยจริงๆ
ใช
เพ่ ราะว่าแบบมันน่ากลัว
มันใช้แรงนะใช้ความกล้าอยู่
ใช่ เออ คือถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ชอบ adventure จ๋าขนาดนั้นก็อาจจะแบบ
อาจจะแบบแล้วมันค่อนข้างน่ากลัวจริง
เออมันน่ากลัว คือเรารู้สึกว่า น้ำตกมันน่ากลัว
น้ำตกมันน่ากลัวจริงๆทุกคนมันไม่เหมือนทะเลอ่ะ
อื ม คือเรายังทะเลมันยังรู้ว่าแบบอ่ะอีกนิดนึงลึกนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่และอันเนี้ย
หรือสระน้ำอะไรเงี้ยเราก็จะรู้ความลึกของมัน แต่นี่คือเราไม่รู้อะไรเลย
และเราไม่สามารถคาดเดาเรื่องของความเร็วความแรงหรือว่ามันจะมาตอนไหนนึกออกไหม
หรือว่าหินอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เราเลยรู้สึกว่าแบบน้ำตกค่อนข้างน่ากลัวประมาณหนึ่งอะไรเงี้ย การไปล่องแก่งอะก็จริงๆต้องมีผู้เชี่ยวชาญจริงที่น้องว่าเนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด เพราะว่า
ใช่แต่
น่ากลัวแต่น้องเล่นกันคือดูสนุกสนานมาก
น้องๆดูสนุกสนานมากก็ดีใจที่ทุกคน happy
อืม
กับการท่องเที่ยวครั้งนี้เนาะเหมือนอย่างที่น้องๆพูดบอกว่าแบบได้แบบเปิดประสบการณ์
จริง เนาะได้ไปพักผ่อน
ใช
ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมเนาะ
่
เนาะ
อย่างแบบปอนอย่างเงี้ยที่ไม่เคยไปเชียงใหม่เนี่ยก็ได้ไปแล้วก็ได้ทำ
อืม
ใช่
กิจกรรมมากมาย
ภูวินก็ได้ enjoy กับ activity
enjoy นางชอบนะเล่นสไลเดอร์อะไรอย่างเงี้ย
เด็ก activity นะ
เออชอบ enjoy จริงๆแล้วดูน้องไปเที่ยวก็ happy ตาม
ใช่
อืม
นะครับผม ก็เดี๋ยวไว้เราติดตามกันใน EP 3 ว่าจะไปเที่ยวไหนนะทุกคน
ใช่แล้ว
วันนี้พวกเรา3คนลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย